ครับก็สวัสดีผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านอีกครั้งนะครับ ก็ตัวระบบนะฮะ MDKKU-LIFE นะครับที่วันนี้มาตัวสไลด์เนี่ยเราจะนำเสนออยู่สองรูปแบบก็คือ สั้นๆว่าตัวระบบนี้มันคืออะไรเพราะเมื่อกี้ตอนที่นั่งคุยกันอยู่ทุกท่านอาจจะยังมองไม่ออกว่ามันคืออะไรรู้ว่ามันเกี่ยวกับการศึกษาสักอย่าง นะครับแล้วมันเกี่ยวกับทักษะ อย่างไรบ้างนะครับก็เลยในในตัวสไลด์ก็จะมีการนำเสนอเรื่องดังกล่าวนะครับแล้วบวกกับการถอดบทเรียนที่เราได้ได้มีการเกริ่นกันไปคร่าวๆนะครับแต่ผมจะลงในส่วนของ หลักการอีกสักหน่อยนะครับก่อนอื่นเลยก็จะขออนุญาตพอดีเห็น สองทีมก่อนหน้านะครับมีวิดีโอด้วยนะฮะเห็นแล้วแบบว้าวมากนะฮะ เราก็เลยโชคดีที่เรามีวิดีโอเหมือนกัน <laughs> นะครับก็เลยเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านได้ลองชมนะครับ เสียงไม่ออก แต่เสียงเราไม่ออกนะ ไม่เป็นไรฮะผมสดเลยแล้วกันนะครับ ก็คือเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่เราจะสามารถที่จะพลอต ทักษะต่างๆของนักศึกษาออกมาเป็นกราฟนะครับแล้วก็มีการเก็บข้อมูลต่างๆในด้านของระบบสุขภาพต่างๆระบบวัคซีนนะครับระบบอาจารย์ที่ปรึกษานะครับอันนี้ก็คือตัวระบบที่เราได้ดีไซน์ไว้นะครับเป็นแบบคลิปสั้นๆที่คิดว่าท่านอาจจะเคยเห็นที่โรงอาหารอยู่บ้างนะครับก็มีการเปิดวนไปนะครับตัวระบบดังกล่าวเนี่ยก็ได้พัฒนาทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยบุคลากรในคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะครับ แอปพลิเคชันนะครับแล้วก็แม้แต่ตัวโลโก้เองก็ได้รับการออกแบบโดยนักศึกษาหลักสูตรเวชนิทัศน์ของคณะแพทย์ของเราเช่นกันนะครับความจริงตัว story ของระบบเนี่ยเราคิดว่าระบบเนี้ยเราอยากจะให้มันเป็นระบบของ คณะเราจริงๆแล้วก็เป็นระบบที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาของเราจริงๆนะครับที่มาคือเราก็จะพบอย่างนี้ครับว่า เวลาที่ทุกคนจบจากรั้วมหาลัยไปใช่ไหมฮะ เราก็พยายามมองหาว่าเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยจบและได้ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ยุคปัจจุบันเราพบว่ามันมีการแข่งขันที่สูงมากๆเลยฮะแม้แต่อาชีพแพทย์เองเนี่ยเราก็จะพบว่าอาชีพแพทย์เนี่ย ในปัจจุบันก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ตกงานนะฮะ เป็นความประหลาดใจที่ทุกท่านบอกว่าจริงเหรอคำตอบคืออาจจะจริงแล้วเพราะตอนนี้เรามีการผลิตแพทย์นะครับในแต่ละปีไม่น้อยกว่า สองพัน ถึง สามพัน บัณฑิตแพทย์ที่จบออกไป ในคณะแพทย์ที่ปัจจุบันมีถึง ยี่สิบสาม สถาบัน แม้แต่ราชภัฏก็สามารถผลิตแพทย์ได้ นะครับนั่นคือที่มาครับว่าบางครั้งจบเกียรตินิยมก็อาจจะตกงานได้เช่นกัน สิ่งนั้นเกิดจากอะไรขึ้นฮะ มันเกิดจากการที่เดิมเนี่ยเราได้ ทำองค์กรหรือมหาวิทยาลัยเหมือนกับโรงงานผลิตบุคลาผลิตบัณฑิตหรือเปล่า เราใช้วิธีการเดียวกันฮะก็คือเด็กม.ปลายเข้าทางด้านซ้าย นะครับเข้าสู่โรงงานผลิตแล้วเราก็ว่าเขาจะจบด้านไหนฮะจบด้านแพทย์จบเป็นทันตะจบเป็นเภสัชจบเป็น พยาบาลหรือจบเป็นใครก็ตามเราก็จะใส่สิ่งเหมือนกันแล้วเราก็ทำให้เขาออกมาเป็นตรายางเหมือนกันทุกประการ และสิ่งที่เกิดขึ้นครับก็คือทุกคนก็จะออกไป อยู่ในที่เดียวกัน จบในลักษณะเดียวกันปริญญาเดียวกันแต่ต่างกันตรงสีที่ต่างกันเช่น บางคนจบจากมหาลัยขอนแก่นอาจจะเป็นตัวแทนของสีอิฐ บางคนอาจจะจบจากสถาบันในกรุงเทพอาจจะเป็นสีชมพูนะครับอาจจะเป็นสีอะไรก็ตาม ปัญหาคือทำอย่างไรให้บัณฑิตของเราโดดเด่นในบรรดาบัณฑิตที่จบออกไป นั่นคือคำถามที่ เราก็ต้องพยายามพัฒนาวิธีการเรียนการสอนของเรานะครับ มันคืออย่างนี้ฮะเวลาจบไปปุ๊บพอเราไปสมัครงานใช่ไหมครับเราก็จะอยู่จ้องหน้ากับท่านกรรมการทั้งหลาย ที่เขาจะสัมภาษณ์เรา เกรดคือสิ่งหนึ่งที่เขาพิจารณาแน่ๆฮะแต่เมื่อเกรดเนี่ย มันไม่ได้ต่างกันมาก สิ่งใดที่เขาจะเลือกเรา นั่นก็คือความสามารถอย่างอื่นที่เขามองหาถูกไหมครับ ปัจจุบันเราเลยพูดถึงคำว่า skill นะครับ Global Skill Report เนี่ยนะครับเป็นเป็นแพลตฟอร์มด้านการศึกษาที่ใหญ่มากในระดับโลกนะครับเขาพยายามรวบรวมมาว่าจริงๆแล้วเนี่ย บุคลากรหรือคนเราที่จบไปในทุกวันนี้เนี่ยทั่วโลกเนี่ยจำเป็นต้องมีทักษะอะไรบ้างนะครับเขาก็รวบรวมสิ่งเหล่านี้มาว่าความจริงคุณจะจบอะไรก็ตามนะฮะคุณต้องมี skill เหล่านี้ติดตัวเสมอ เทคโนโลยี skill นะครับ Data Skill และ Business Skill นะครับ Data Skill เมื่อกี้กล่าวไปแล้วฮะนี่ฮะธีมวันนี้คือ Innovation นะครับ Digitalization มันคือยุคของการที่เราเอาข้อมูลต่างๆฮะ มาใช้ในการให้เราเรียนรู้และพัฒนาตัวเองว่าเราจะทำให้มันดีขึ้นไปได้อย่างไรนั่นคือ Data Skill นะครับ Business Skill บอกว่าเอาจบหมอต้องทำธุรกิจได้หรอทุกอย่างครับมีเกี่ยวข้องกับธุรกิจ เราทำงานต่างๆเราก็ต้องคิดว่าผู้ใช้บริการต้องการอะไรนั่นคือธุรกิจ นะครับทุกอย่างฮะมันเกี่ยวข้องกันแต่เราจะเห็นว่าในระดับโลกฮะได้จัดอันดับประเทศไทยอยู่อันดับที่ ไม่ใช่ด้านขวาฮะอยู่ด้านซ้าย เจ็ดสิบหกของโลก นะครับเราอยู่หลังท้ายประเทศในอาเซียนเอาแค่อาเซียนฟิลิปปินส์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย เวียดนามสิงคโปร์เอาเราเกินสิบแล้วฮะเราอยู่ในอันดับหลังจากเกินครึ่งมาแล้วนะครับนั่นคือ skill ที่ บัณฑิตของเราจะจบไปทำยังไงให้เด็กของเรามี skill เหล่านี้ก่อนเขาจบออกไป นั่นคือคำว่า twenty-first century skill ที่เรากล่าวถึงนะครับ ฟังแล้วดูนามธรรมสุดๆเลยฮะ ยังไงหรอ เราจะติด skill เหล่านี้อย่างไร นั่นแหละฮะคือความยาก แล้วเราก็พยายามมองสิ่งนี้ที่มันใหม่มากๆเลย ทำยังไงให้มันวัดได้ เห็นได้ชัด นะครับ เราทำยังไงให้บัณฑิตของเราฮะ ที่เด็กมปลายเข้ามาเนี่ย เด็กแต่ละคนมีความสามารถอันโดดเด่นนะครับ บางคนเหมือนช้าง มีแรงกำลังมากมาย บางคนอาจจะเหมือนลิงฮะ ปีนต้นไม้เก่ง ปลาก็จะว่ายน้ำเก่ง ถ้าเราใช้วิธีการเดียวกันในการเอาทุกคนมาสอบด้วยวิธีการเดียวกัน บอกว่าให้ทั้งหมดเลยฮะ โจทย์เดียวกัน จงว่ายน้ำ ใครได้เปรียบที่สุดฮะ ปลา ถูกไหมฮะ เอาตรงไปตรงมาฮะ ก็เขาเก่งในด้านนั้น เราจะให้ช้างไปว่ายน้ำแข่ง ก็ไม่น่าจะไหวถูกไหมฮะ นั่นคือสิ่งที่เรากำลังมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยการพัฒนาบัณฑิตหรือแม้แต่บุคลากรเองก็ตามฮะ เราต้องคีปจุดแข็งที่เรามี และต่อยอดจุดแข็งนั้นให้ชัดยิ่งขึ้น ส่วนทักษะไหนที่จำเป็นต้องมี เราต้องจุดให้ทุกท่านมี skill นั้น นั่นก็เลยเป็นที่มาของการที่เราพัฒนาระบบฮะ เราก็ต้องแอบดูทฤษฎีนิดหนึ่งว่า ความจริงแล้วเนี่ย ถ้าเราจะผลิตบัณฑิตออกไป โดยที่เราคิดแค่ว่าก็ฉันอยากจะผลิตหมอ ฉันอยากจะผลิตเภสัชกร ฉันอยากจะผลิตพยาบาล แต่เราไม่เคยถามผู้ใช้บัณฑิตหรือเรียกว่า stakeholder เลย แน่นอนฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราผลิตบัณฑิตออกไปไม่ตรงกับความต้องการของตลาด แน่นอนบัณฑิตของเราก็จะไม่ได้งาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องออกแบบฮะ หนึ่ง ความต้องการของผู้ใช้บัณฑิตมาก่อน แล้วเลียนแบบฮะ เหมือนรู้เฉลย เติมสิ่งที่ต้องการ แล้วนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เราอยากได้ คือบัณฑิตต้องได้งาน เพราะฉะนั้นถามผู้ใช้บัณฑิตต้องการอะไร บัณฑิตเราต้องมีทั้งหมดนะครับ กระบวนการนี้ฮะ มันวนเวียนไปมา และทุกท่านก็จะเห็นภาพนี้บ่อยมาก หรือคำว่า พี ดี ซี เอ แอดลี่ แล้วแต่เกณฑ์การประเมินนะฮะ ทั้งหมดนี้มันคืออย่างนี้ฮะ การทำงานทุกอย่างไม่ใช่ลักษณะลูกศร ไปข้างหน้าแล้วจบ หากเป็นไปข้างหน้าแล้วจบ จะไม่เกิดการพัฒนาในงานนะครับ กระบวนการตรงนี้เมื่อเรารู้ว่าเรามีปัญหาหน้างาน มีความท้าทายนะครับ เราเริ่มประเมิน นะครับว่าเรามีความสามารถทักษะศักยภาพอย่างไร เราจะแก้ปัญหานี้อย่างไร แล้วเราก็เข้าสู่กระบวนการในการลงนโยบายเราไปว่าเราจะทำสิ่งนี้นะ คือการสื่อสารก็คือการ deploy ลงไปว่าเราจะไปตรงนี้ด้วยกันทุกคนในองค์กรรับรู้และเดินไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ implement ก็คือกำหนดเราไปเลยว่าเราจะทำและเราจะทำมันอย่างไร และอย่าลืมครับเมื่อทำแล้วถ้าเราไม่มีการ evaluate หรือทบทวนมัน มันไม่มีใครหรอกครับ ที่เราจะทำได้ถูกต้องสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในครั้งแรก เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้จึงต้องวนลูปครับ เราเรียกว่าลูปของการ learning นะครับ อันนี้คือเมื่อกี้ที่ผมกล่าวไว้คำว่า storyboard ฮะ อย่างนี้เลยครับ คำถามคือเนี่ยแหละฮะ ก่อนที่เราจะทำงานโปรเจกต์สักอย่างหนึ่งฮะ ถ้าเราไม่ได้วางแผนไว้ โอกาสที่เราจะเจออุปสรรค มันจะเจอได้บ่อยมากฮะ เพราะว่าเราไม่รู้เลย ยิ่งบางอย่างมันใหม่มาก คำว่า innovation innovation แปลว่าใหม่ คำว่าใหม่ เราเองยังไม่รู้เลยฮะ ขนาดเราผู้ที่ทำเรายังไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะ มันจะเกิดอุปสรรคอะไรหรือเปล่า Storyboard จะช่วยเราครับ มองสิ่งแรกคือมองหา current performance ก่อน จุดแข็งขององค์กรเรา เรามีศักยภาพในการทำสิ่งใดก่อนในตอนนี้ ที่เหมาะกับงานที่เรากำลังจะทำ เรามองหาจุดแข็งขององค์กรเรา ยกตัวอย่างเช่นระบบของผมนะฮะ ผมเห็นแล้วว่าเรามีบุคลากรที่เชี่ยวชาญด้านการศึกษา มีนักเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีความสามารถในการพัฒนาระบบการศึกษา มีทีมงาน มีนักวิชาการศึกษา มีอาจารย์ มีทุกคนที่พร้อมละที่เราจะไปต่อ มันเหลืออย่างเดียวฮะคือการแชร์ language นั้น โอฟี่หรือจุดที่พัฒนาได้ เราจะบอกจุดเสีย มันก็จะดูเป็นจุด มันเหมือนกับว่าเวลาจะบอกว่าจุดเนี้ยจุดด้อย เราจะบอกว่าจุดที่สามารถพัฒนาได้ ทุกอย่างพัฒนาได้เสมอ เราจะทำยังไงฮะ ระบบใหม่ๆ เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยมันควรจะทำยังไง เราต้องทำยังไงฮะ ฟัง ฟังเสียงของผู้ใช้ ก็คือ voice of customer นะครับ ระบบเนี้ยฮะ เราฟังนักศึกษา บุคลากร เจ้าหน้าที่หน้างาน อย่างที่ว่าฮะ เราจะไม่อยู่บนหอคอยงาช้างอีกต่อไปฮะ เราจะลงมาข้างล่าง แล้วเราจะมาลุยด้วยกัน นั่นคือสิ่งที่ผมทำนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันเลยฮะ แล้วเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่นะครับ มองหาจุดแข็งจุดอ่อน Gap Closing Plan จะแก้ปัญหาอย่างนั้นในเบื้องต้นอย่างไร นั่นแหละฮะคือสิ่งที่เราต้องทำ และอย่าลืมฮะ evaluation ประเมินมันไปเรื่อยๆว่าทำได้ตามเป้าหรือเปล่า นั่นก็คือที่มาของ factor นะครับต่างๆ ทั้งหมดนี้เราเรียกกันว่าลักษณะของแผนภูมิในส่วนของตัว storyboard นะครับ ซึ่งทุกท่านนำไปใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นการวางแผนคร่าวๆนะครับ ต่อไปครับ ที่เราเรียนรู้ต่อมาฮะ บางครั้งเราทำงานเนี่ย เราไม่ได้ทำเพื่อตอบการบ้านใครหรอกครับ แต่เกณฑ์พัฒนาคุณภาพเพราะทำเพื่อกระตุ้นให้เราไม่อยู่นิ่งกับที่ ให้เราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ สิ่งที่ผู้ทรงนะฮะก็ได้ประเมินในคณะแพทย์เมื่อหลายปีก่อนตอนที่เราประเมิน เอส พี อี ซี นะครับ ระดับ สามร้อย เขาพูดคำว่าตัวชี้วัดนะฮะ โทษที twenty-first century skill แล้วเมื่อหลายปีที่ผ่านมา ตอนนั้นผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปอบรม ตอนนั้นอยู่ในทีมบริหารปีแรกเลยครับ เห็นตรงนี้ปุ๊บ รู้สึกตะขิดตะขวงใจและอยากทำมาให้สำเร็จ ก็เลยเป็นที่มาของระบบ และทีมงานฮะก็คือเนี่ยแหละครับ เราทำงานเป็นทีมฮะ ผมมีหัวหน้าใหญ่ บอสใหญ่คืออาจารย์จุฬาพันธ์รองคณบดีฝ่ายพัฒน์นะครับ อาจารย์โกศินทร์ที่ดูแลในเรื่องของด้านของกิจกรรมทั้งหมด และผมก็จะเป็นหนึ่งในทีมที่ช่วย support ทำให้ทุกอย่างมันเห็นได้ชัดมากขึ้นนะครับ เราก็ทำงานร่วมกัน และทีมงานเบื้องหลังอีกมากมายนะครับ ระบบนี้เนี่ยเรามี นักสารสนเทศนะครับของคณะแพทย์อย่างที่ผมว่าครับเพชรในตมในคณะแพทย์มีเสมอ เราไม่เคยมอง outsource เลยครับ เพราะเรามองว่าบุคลากรของเรามีศักยภาพมากพอ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นที่มาของตัวระบบที่กล่าวมา ก็คือระบบ MDKKU-LIFE นะครับ ระบบนี้ฮะก็จะเป็น web-based ที่เรา login โดยใช้รหัสนักศึกษานะครับความจริงผู้ใช้มีทั้งนักศึกษา อาจารย์ที่ปรึกษา ทีมบริหาร เจ้าหน้าที่นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ถูกดีไซน์ออกมาให้มันเหมาะสมกับหน้างานนะครับ สิ่งที่เห็นฮะมันจะเป็น คิว อาร์ ประจำตัวครับ นักศึกษาเวลาเข้ากิจกรรมฮะเราเซ็นชื่อหน้างานใช่ไหมครับ ต่อไปนี้ครับเราใช้วิธีการสแกนโทรศัพท์เดินเข้างาน แล้วมันจะลิงก์เข้าไปในระบบโดยเรียลไทม์นะครับ สิ่งที่เราอยากเห็นครับ เราอยากได้แบบนี้ครับ เราอยากเห็นภาพตรงนี้อขอเลียนแบบสตีฟ จ็อบส์นิดนึงนะฮะ เราจะเห็นกราฟขึ้นมาอย่างนี้ฮะ กิจกรรมที่เด็กเข้า มันจะแปลงเป็นคำว่าเข้าไปแล้วได้อะไร ไม่ใช่เข้ากิจกรรมนั้นไปทำไมนะครับ เราจะพอดเป็นกราฟออกมาฮะว่าเด็กคนนี้ได้ทักษะอะไรบ้างนะครับ แล้วเราก็เห็นรายละเอียดแล้วว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาพัฒนาตัวเองไปถึงไหนแล้วนะครับ มีจุดไหนที่เขาต้องทำให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ การเรียนมันคือการผจญภัย เหมือนการทำงานทุกวันนี้ฮะมันคือการผจญภัย การทำโปรเจกต์สักอย่างคือการผจญภัย การที่เราเดินทางไปทุกประสบการณ์คือความสำคัญทำได้สำเร็จ เอ๊ะไปแล้วไม่ตรงจุดปรับเปลี่ยนได้เสมอนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้จากมัน แล้วเราจะเก่งขึ้นทุกวันนี้นะครับ อย่างที่ว่าฮะกระบวนการทั้งหมดนี้เราเรียกว่า experiential learning คือการพัฒนาตัวเองจากประสบการณ์ที่เรียนรู้ ทุกวันนี้ฮะเราแสดงออกในสิ่งที่เราทำงานทุกวัน เราได้ reflect หรือสะท้อนสิ่งที่เราทำงาน และที่บอกครับเราคิดขึ้นมาหรือถ้ามีคนช่วย feedback เราว่า พี่ว่านะจุดเนี้ยทำได้ดีแล้ว แต่ถ้าปรับตรงนี้อีกนิดนึง นั่นแหละฮะคือจุดที่เราพอคิดปุ๊บเราจะเกิด gain experience พัฒนาตัวเองและพัฒนาตัวเองไปอย่างไม่รู้จบ นั่นคือการพัฒนาตัวเองไปนะครับ สุดท้ายแล้วระบบนี้เราก็เลยทำระบบให้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นทั้งหมด สิบเก้า คณะเป็นที่เรียบร้อยแล้วความจริงระบบนี้ตอนแรกที่ผมทำเนี่ยเราทำเพื่อคณะแพทย์นะแต่ความจริงแอบคิดไว้อยู่ว่าเราจะยกระบบนี้ให้กับทุกคณะในมหาวิทยาลัยได้ นั่นคือสิ่งที่เรามองไปแล้วว่าเมื่อเราคิดค้นอะไรได้ฮะเราต้องแชร์สิ่งนั้นให้กับผู้อื่น คนอื่นจะไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อนกันครับ ให้เขาเอาเวลาไปพัฒนาสิ่งอื่นต่อไปเรื่อยๆ นั่นคือสิ่งสำคัญนะบางครั้งเรารู้สึกว่าไม่เอาอ่ะเดี๋ยวทำปุ๊บคนนี้จะได้ไม่เลยครับ ไม่เคยรู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องแลกเปลี่ยน แต่สิ่งที่เรายิ่งให้เรายิ่งได้ ระบบของการพัฒนานี้ฮะมันมี loop ของการ learning วนไปประมาณหลายรอบมากเพราะว่าทำครั้งแรกฮะเราไม่รู้หรอกว่ามันจะได้อะไรบ้าง มันจะมีจุดไหนที่เราต้องพัฒนานะครับ ผมเดินเข้าไปกับทุกคณะในมหาวิทยาลัยขอนแก่นทั้งหมด สิบห้า คณะนะครับ ทุกคณะเลยฮะเราไปเรียนรู้ว่าระบบนี้ทำแล้วมันจะตอบยังไง แต่ละคณะมีแนวคิดยังไง แล้วเราก็ทั้งหมดนี้มาพัฒนาระบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วสุดท้ายระบบนี้นะครับก็ได้ถูกดีไซน์ให้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในชื่อระบบ KKU-LIFE และระบบของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในชื่อว่า MyMed ซี เอ็ม ยู นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ฮะเราทำเพื่ออะไรฮะเราเพื่อต้องการ drive และเปลี่ยน Digital Transformation เพื่อทำให้เราได้ สี่ สิ่งนี้ หนึ่ง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานให้ดียิ่งขึ้น สอง Save Cost อย่างไร ถ้าเราเห็นข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในมือฮะมันไวนะครับไวต่อการเปลี่ยนแปลง เราจะสามารถปรับแผนได้อย่างรวดเร็ว และสุดท้ายครับก็คือเพิ่มความพึงพอใจของผู้ใช้งานนะครับ นั่นคือ สี่ สิ่งที่ระบบเราดีไซน์ออกมา ยังไม่จบครับ เรามองไปถึงภาพสุดท้ายว่า นักศึกษาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกคนจบแล้วจะได้ทรานสคริปต์ด้านการศึกษา พร้อมกับ Life Skill Transcript ซึ่งเป็นที่แรกในประเทศไทย ที่เราจะได้ทรานสคริปต์นี้เมื่อจบออกไป คุณสามารถใช้แบบนี้ครับในการยื่นคู่กันในตอนสมัครงานได้เลยครับ และแน่นอนว่าดีไซน์ตรงนี้ทำให้เรามองเห็นว่าเรามีทักษะที่แตกต่างจากบุคคลอื่นอย่างไร ในการจบในสถาบันอื่น ๆ แต่เราไม่เหมือนใคร เพราะเรามีทักษะที่แตกต่างกว่าอย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้น transcript นี้ก็จะถูกนำออกไปเมื่อนักศึกษาจบทุกคนจากระบบดังกล่าวนะครับ บี ไอ อย่างที่ว่าฮะทั้งหมดทั้งปวงนี้ต้องเห็นข้อมูลแบบเรียลไทม์ถึงทำให้เราเห็นชัดเจนได้ เรามองเห็นนักศึกษาอย่างนี้ฮะเด็กบางคนมีผลการเรียนที่เริ่มต่ำลง เราไม่ควรรอให้เด็กคนนั้นตกเหวไป ถูกไหมฮะ เราต้องช่วยก่อนที่เขาจะตกลงไป นั่นคือสิ่งที่เราต้องมองดูว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากข้อมูลดังกล่าว เด็กบางคนทำไมผลการเรียนขึ้นได้ บางคนลงแล้วจะลงอีก ระบบข้อมูลตรงนี้ฮะ มันจะช่วยในการทำนายว่าเด็กคนไหน ผลการเรียนจะต่ำลงไปอีก อาจารย์ที่ปรึกษาจะเห็นคะแนนนักศึกษาโดยการดูเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เห็นภาพทั้งหมดเลยฮะ และอาจารย์ก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยว่ามีอะไรที่อาจารย์จะช่วยน้องได้บ้าง ก่อนที่การทำนายนั้นจะเกิดขึ้นว่า วันนี้ฝนจะตก วันนี้นักศึกษาคนนี้เกรดลงแล้วในอนาคตจะลงไปอีกนะครับ นั่นนะฮะคือระบบที่เราดีไซน์ไว้เพื่อให้เรามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแบบเรียลไทม์และทันใจนะครับ นี่ก็คือที่มาของตัวระบบ MDKKU-LIFE นะครับ ระบบวัคซีนฮะที่เด็กเราเปิด onsite ไม่ onsite นี่คือ Data ที่เราเห็นว่านักศึกษาเราฉีดวัคซีนภูมิต้านทานเกิน เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์หรือยังนะครับ มีผลต่อการตัดสินใจ นักศึกษาจบไปแล้วทำงานที่ไหนนะครับ เราจะตามไปดูแลเขาได้อย่างไร นะครับ นั่นคือสิ่งทั้งหมดฮะที่เราได้ดีไซน์ออกมานะครับ อย่างที่ผมว่าครับ ทุกอย่างมันใหม่หมดฮะทุกคนเรียนรู้ และเรายิ่งเรียนรู้ ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ นั่นคือ key สำคัญของวันนี้ที่ผมอยากให้ทุกท่าน ลุยไปเลยครับ มันจะเลอะเปรอะเปื้อนซะหน่อย แต่คุณจะเก่งขึ้นในทุกๆวันครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือขอบพระคุณนะครับอาจารย์นราทัศพลเป็นอย่างสูงนะครับ